สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ใครเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามคลิปกด กระดิ่งตัวบนไว้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสิงห์บุรี เส้นทางผ่านครับ ก็ขับรถมา ก็เห็นเขาเขียนบอกว่าพระพรหมองค์ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยประมาณนั้น ก็เลยจะแวะชมครับ ว่าใหญ่ขนาดไหน นะครับ ให้ดูบริเวณบรรยากาศ รอบๆว่าเป็นยังไง ทางนั้นก็ผมก็เห็นวัด มีเจดีย์อะไรไม่รู้ขึ้นสูงๆแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามคงไม่ข้ามไป เพราะรถเยอะ นะครับก็มีคนมาแวะ ใกล้ๆกับเขาก็มีรูปปั้นของ สัญลักษณ์เนาะปลาช่อน ของสิงห์บุรีก็ เป็นหุ่นเหล็กรูปปลาช่อนตัวใหญ่ ก็ทำไว้ Amazing CHA สิงห์บุรีครับ ก็สวยงามอยู่ เทวาลัยพระพรหมว่างั้น เนี่ยนะครับผมจะให้ดู รอบๆบริเวณก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เห็นมีคนขึ้นไปไหว้อยู่คน เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปเหมือนกัน อันนี้เขาก็มีของมาวางขายเป็นละมุดครับที่แรกผมก็นึกว่าอะไร นี่จะดูรอบๆก่อน เขาบอกว่าวัตถุประสงค์ของการสร้างเทวาลัยเพื่อเผยแพร่ประวัติ ของหัวเมือง พรหมในอดีตก็ เมืองพรหมบุรีครับ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จิตใจของประชาชนเพื่อมุ่งมั่นทำบุญเพื่อส่งเสริมการเกษตร ก็คือจุดประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมา ก็ดูบรรยากาศข้างบน อันนี้คือพระพรหม สี่หน้าองค์ใหญ่ ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าประมาณนั้น อยู่ที่สิงห์บุรีครับ ก็ น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เห็นมาแหละ องค์ใหญ่ เพราะว่าก็น่าจะประมาณ ตรงรอบๆพระพรหมก็มีหิน ไม่รู้หินอะไรครับ ไปมาเสี่ยงทาย นี่เป็นพระพรหมสี่หน้า สัญลักษณ์ของพระพรหมก็มีสี่กรสี่มือ แต่ละกรก็ถือพระขรรค์ แตกต่างกัน นะครับให้ชม ก็ให้เดินเวียนขวาครับ พระพักกรุณา มีคนเอาเหรียญมาวาง เขาเอาเหรียญมาวาง <laughs> วางไว้ทำไมไม่รู้ ผมก็จะวางไอ้นี่เขาเอาเหรียญมาวางยังไงไม่รู้ วางตามไว้เลย คนก็มาสั่นเซียมซี <laughs> ให้เดินเวียนขวา ครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับบรรยากาศ ก็จะเป็นออกป่าๆหน่อยครับ เพราะว่าอันนี้มันอยู่นอกเมือง บรรยากาศรอบๆแต่พระพรหมสี่หน้าก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ก็อยู่ข้างทางระหว่างไป ขึ้นเหนือทางสิงห์บุรีครับ ชมชัดๆอีกรอบ พรหมสี่หน้าครับองค์นี้ เดี๋ยวผมจะไปด้านหลังดูด้านหน้า สวย <laughs> สวยงาม ก็ ใกล้ๆชัดๆครับ พระพรหมสี่หน้าครับพี่น้อง สวยงามบ่ เพื่อนๆเข้ามาก็แวะ ชมได้นะครับ สิงห์บุรี อยู่ข้างทาง ใกล้กับวิทยาลัยการเกษตรสิงห์บุรีครับ